ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมีข้อความอะไรอยากสื่อสารกับคุณหรือไม่คะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบค่ะ Strength The Chariot Five of Pentacles Nine of Wands ขอไพ่ออราเคิลหนึ่งใบนะคะ Hydrate คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบกับการทำทุกสิ่งในชีวิตค่ะ ณ ตอนนี้กำลังพยายามที่จะภาคเพียรกับการทำบางสิ่งบางอย่าง มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองนะคะ พบเจอกับความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ บางครั้งมันก็อาจจะมีท้อบ้างใช่ไหมคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับมันยังไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายของคุณสักทีหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า ขอให้คุณเดินหน้าต่อได้เลยค่ะ เพราะว่าความภาคเพียรของคุณ จิตใจที่เข้มแข็งของคุณนะคะ กำลังจะส่งผลให้คุณได้พบเจอกับความสำเร็จนะคะ ลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ จิตใจเข้มแข็งเหมือนสิงโต แต่ก็ต้องผ่อนคลายเสมือนน้ำด้วยค่ะ ต้องมีความอ่อนโยน ต้องรู้จักการพักผ่อนและรีแลกซ์บ้างนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องปรับสมดุลของคุณค่ะ เพราะหากตัวคุณมีพลังงานที่เสถียรเพียงพอ คุณก็จะได้พบเจอกับความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตค่ะ